สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่กับโอปอโคนี่คนเดิมนะจ๊ะ และเราก็มาอยู่กับน้องอายาโนะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำตามคำขอเช่นเดิมนะคะ คือแบบคอนเทนต์นี้นะคะไม่ทำไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าคนขอมาเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยนี่เลยนี่เลย น้องเขาบอกว่าอยากให้พี่ปอนะคะ ลองเล่นแบบชื่อเสียงสูงสุดดูค่ะ ไปค่ะ ได้เลย ก็เดี๋ยวปอจะให้ทุกคนนะคะ ดูก่อนเลยว่าตอนที่เราเนี่ยยังไม่ได้มีชื่อเสียงใช่ปะทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ ก็จะค่อนข้างเมินเราค่ะ เออ เห็นปะ จะไม่มี reaction ที่โบกมือทักทายเรานะคะ ตอนนี้คือทุกคนเนี่ยยังเมินเราอยู่ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีตัวตนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำให้ยันจังนะคะ มีตัวตนค่ะ ก็คือต้องเพิ่มชื่อเสียงก่อนนะคะ อันดับแรกเลยคือเราสามารถเริ่มได้จากการมาเข้าชมรมทำคุกกี้นะคะ อันนี้ทุกคนก็น่าจะพอรู้อยู่ไหมว่าเราสามารถนะคะทำคุกกี้เนี่ยเราก็เอาไปแจกเพื่อนๆในโรงเรียนได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในการทำ quest ในวันนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ปอก็เลยจะมาทำแบบพื้นฐานนะคะ พอเราเข้ามาอยู่ในชมรมทำคุกกี้แล้วใช่ไหมก็มาทำขนมได้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยยันจังนะคะกำลังทำขนมเนี่ยแจกเพื่อนๆอยู่นะคะ อืม ไม่แน่ใจว่าขนมจานนี้นะคะจะได้กี่คะแนนนะ ไหนเรามาลองนับกันดูซิว่าเราสามารถแจกได้กี่คนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ บนจานนะคะก็จะมีปลาหมึกเนี่ยทั้งหมด เก้า ชิ้นนะคะ เท่ากับว่าเราสามารถหาชื่อเสียงได้ เก้า คนค่ะ มา มาเริ่มกันเลยนะคะ นี่นาย เอาปลาหมึกไปกินสิ ฝีมือฉันเองนะเพื่อน เห็นไหมคะว่าขึ้นมาบวกหนึ่งแล้วนะคะ เอาล่ะ เราก็ทำการไล่แจกได้เลยค่ะ นี่เธอกินปลาหมึกไหมจ๊ะ กินสิ อุ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าหน้าตาแบบยันจังเนี่ยจะมาทำขนมแจกชาวบ้านเขานะเนี่ย นานๆครั้งนะคะเราจะมาทำความดีเนาะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยยันจังนะคะทำแต่ความชั่วค่ะ <laughs> เท่ากับว่าคลิปนี้นะคะ ยันจังเนี่ยเป็นคนดีไปเลยนะคะ เอาล่ะเราได้มาบวกหกแล้วนะคะโอ้ยให้ตายเถอะ ตอนนี้คือปลาหมึกนะคะจะหมดจานแล้วล่ะ นี่นายกินไหมคะ กินค่ะ อุ๊ย สภากินไหม เออฉันไม่กินหรอกนะฉันอิ่มแล้วน่ะอ้าวโอ้โหเสียดายอ่ะนี่เธอกินไหมกินค่ะอ่ะก็ทำการแจกไปเลยนะคะนี่เธอกินไหมจ๊ะกินค่ะอ้าวตอนนี้คือปลาหมึกนะคะแจกจนหมดจานแล้วค่ะและเราก็ได้มาเก้าชื่อเสียงแล้วนะอ่ะแต่ว่าแค่นี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยมีชื่อเสียงที่มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวิธีต่อไปคือการคุยค่ะเนาะอ่ะคุยเพื่อทำ
I have to write a report about one of Japan's first.
quest ให้พวก เขานะคะ
How am I supposed to write?
ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาค่อนข้างมากเลยค่ะแต่ว่าปอเนี่ยมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะก็คือการคุยนะคะเดี๋ยวปอจะมาลองคุยกับผู้ชายแถวนี้แล้วกันนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายเหมือนกันนะอ่ะจากนั้นนะคะก็ให้คุยในเรื่องของชมรมที่เขาอยู่ค่ะอย่างเช่นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาอยู่ในชมรมวาดรูปใช่ไหมเราก็คุยกับเขาเนี่ยเรื่องวาดรูปค่ะดูนะปึ๊บฉันว่านะนายเนี่ยเอ่อวาดรูปเก่งนะเพื่อนเออจริงเหรอขอบคุณนะเห็นไหมก็คือจะขึ้นมาเป็นบวกสิบค่ะแค่นี้นะคะง่ายๆเลยทุกคนสำหรับสองคนนี้นะคะอยู่ในชมรมดอกไม้ใช่ไหมก็กดคุยเลยค่ะแล้วก็ชวนคุยเลยนะคะแล้วเราก็หาอันที่เป็นรูปคนปลูกต้นไม้อะเห็นป่ะปุ๊บแค่นี้ก็ขึ้นมาแล้วค่ะเห็นป่ะบวกสิบเอ็ดนะคะทำแบบนี้นะคะไปให้ครบเลยค่ะอ่ะคนนี้ด้วยนะคะก็คุยไปเลยค่ะอ่าเห็นเปล่าตอนนี้คือขึ้นมาเป็นบวกสิบสี่แล้วนะคะส่วนสองคนนี้ก็อยู่ในชมรมวาดรูปนะคะก็ชวนคุยเลยค่ะนี่เธอชอบวาดรูปใช่ไหมอะไรแบบนี้นะคะก็เรื่อยๆเลยทำไปยาวๆเลยค่ะส่วนสองคนนี้น่าจะอยู่ในชมรมเกมเมอร์หรือเปล่าปอไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะใช่นะคะมามาลองคุยดูกันนะคะอ่ะใช่ปะอ่าเห็นป่ะวิดีโอเกมนะคะก็คือคุยไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมทุกคนตอนนี้คือชื่อเสียงนะคะขึ้นมาจะบวกยี่สิบแล้วนะคะส่วนสองคนนี้นะคะก็อยู่ในชมรมดนตรีนะคะก็คุยเรื่องดนตรีค่ะเห็นป่ะปุ๊บอ่าเห็นไหมง่ายๆเลยนะคะและทีนี้นะคะปอก็จะมาสอนวิธีต่อไปค่ะจริงๆแล้วนะคะเราสามารถเก็บ
This is really? You have.
point นะคะเพื่อมาอัพชื่อเสียงได้ค่ะอ่ะเริ่มจากการเข้ามาเก็บ point ในห้องนี้นะ คะ
I owe you one.
เราได้มาห้า point ใช่ไหมก็ให้เรานะคะกดไปที่มือถือเลยพอเราเข้ามาในหน้ามือถือใช่ไหมคะก็ให้เราเนี่ยมาที่อันนี้เลยนะคะเห็นไหม
What do you need?
แล้วเราก็เลือกอันที่สองค่ะ เห็นไหมคะว่าอันนี้นะคะสามารถเพิ่มชื่อเสียงได้ค่ะ มันจะเพิ่มครั้งละห้าชื่อเสียงอะ่ะ ก็คือต้องมี point เยอะๆนะคะ ถึงจะแบบว่าอัพได้เยอะๆเลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยมีแค่ห้า point เนาะมา มาลองดูกันนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมายัง เห็นไหมคะว่ามันบวกขึ้นมา ยี่สิบเก้า เลยนะคะ แต่ว่าแค่เนี้ยมันก็ยังไม่พอหรอกนะคะทุกคน เราจะต้องหาแต้มไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือวิธีที่ง่ายแล้วก็ไม่เสียเวลานะคะทุกคน
Excellent.
อ่า เราได้มาห้าแต้มแล้วนะคะ และก็วิธีที่หาแต้มได้ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการมาถ่ายกกนของแก๊งบูลลี่ค่ะ เราจะได้ถึงสิบ point เลยนะ เออ ตอนนี้นะคะ ปอ ก็มี point อยู่
What do you
สิบห้า point เลยนะ มาค่ะ มาอัพชื่อเสียงกันนะคะ ด้วยความรวดเร็ว อ่า เห็นไหม ตอนนี้คือบวก สี่สิบสี่ แล้วนะ ง่ายมากเลยนะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาตามล่านะคะ ถ่ายกกนของแก๊งบูลลี่นะคะ ให้ครบ ห้า คนเนาะ พอครบ ห้า คนเนี่ย เราก็จะได้มาประมาณ ห้าสิบ แต้มเลยนะ ช่วยอ่า เราน่าจะมีประมาณ สิบห้า แต้มแล้วนะคะ แล้วก็แวะมาเก็บแต้มตรงนี้ด้วยนะคะ ปึ๊บ อ่า
Excellent.
มี ยี่สิบ แต้มละ มาค่ะ มากดเพิ่มชื่อเสียงกันดีกว่านะคะ
What do you
ปึ๊บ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  เฮ้ย ดูสิ เราได้มาบวก หกสิบสี่ แล้วนะ แค่แบบแป๊บเดียวเองทุกคน แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนเนี่ยจะใช้วิธีไหนนะคะ มันมีการหาชื่อเสียงเนี่ยหลายวิธีเลยนะคะ แต่ปอว่าวิธีนี้นะคะง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะด้วยนะคะ กดต่อเลยค่ะ
What do you
เราได้มาเพิ่มอีก สิบห้า แต้มนะคะ ตอนนี้คือชื่อเสียงของเรานะคะ บวก เจ็ดสิบเก้า แล้วนะ เยอะไหม แต่ว่าเราต้องการให้มันสุดหลอดเลยนะคะ
Later.
ดูสิว่าตอนนี้นะคะเราเนี่ยทำให้ชื่อเสียงนะคะ สุดหลอดแล้วค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมารอดูผลลัพธ์กันนะคะ ให้เราเข้าเรียนได้เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะก็คิดว่าอายาโนะเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ทุกคนเนี่ยไว้ใจแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะมีผลตอนไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดูในวันรุ่งขึ้นค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะ ข้ามวันกันเลยนะคะ
Day two.
โอเคค่ะ นี่เราก็เดินทางมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อเราเนี่ยมีชื่อเสียงที่สุดหลอดเลยนะคะหวัดดี ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นไหมคะว่าเมื่อเราเนี่ยเดินไปใกล้ใครนะคะ เขาก็จะโบกมือทักทายเรานะคะ เห็นไหม โอ๊ยตายแล้ว ตอนนี้ฉันกลายเป็นคนที่มีเพื่อนแล้วเหรอเนี่ยหวัดดีโอซานะ นี่ฉันเอง ฮัลโหล อ้าว ไม่สนใจเราด้วยนะคะหวัดดีเพื่อน ดูดิ ขนาดแก๊งนักเลงนะคะ ยังทักทายเราเลยนะคะทุกคน เฮ้ยหวัดดีเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม ฮ่าฮ่า สวัสดีค่ะคุณครู อ้าว เห็นไหม ขนาดคุณครูยังแบบว่าหวัดดียังจังเลยอะ คือตอนนี้นะคะเรากลายเป็นคนที่แบบอยู่ในสายตาของทุกคนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องทำแต่ความดีนะคะ ถึงจะมีคนเนี่ยเห็นเราอยู่ในสายตานะคะทุกคน และนี่นะคะคือคอนเทนต์ในวันนี้เนาะ เป็นยังไงเพื่อนๆนะคะก็ได้เห็นแล้วว่าการที่เราเนี่ยมีชื่อเสียงที่สูงที่สุดเนี่ยได้อะไรบ้างได้ชื่อเสียงได้เพื่อนนะคะ แล้วก็ได้ความไว้ใจด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็คลิปหน้านะคะ อยากให้ปอมาทำอะไรแบบนี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันนะ จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน